พอใส่เส้นแล้วเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนเด้อเพราะว่าไฟอ่อนน่ะจะทำเส้นมาม่าอยู่นี่จ้าเขาเตรียมไว้แล้วนะจ๊ะ ตั้งกระทะของเฮาผัดเครื่องปรุงก่อนจ้าแล้วจะตามด้วยมันอยู่ไหนนะหาพริกไทยก่อนจ้า ไปจ้า ชอบไข่แบบนี้จ้า ไป ใส่มะเขือเทศจ้าเติมพริกไทยจักหน่อยเดี๋ยวนะพริกไทยจ้า ชอบไข่แบบนี้จ้า ไป ใส่มะเขือเทศจ้าเติมพริกไทยจักหน่อยเดี๋ยวนะพริกไทยอยู่ไหนนะหาพริกไทยก่อนจ้า คลิปนี้ครัววิไลผัดมาม่าจ้าเตรียมเครื่องของเฮาให้พร้อมเนาะ รสชาติที่ชอบจ้ามื้อนี้ออกหวานจักหน่อยวิไลเติมน้ำตาล มาม่าเป็นอีหยังที่ คลุกเคล้าเส้นเลยนะจ้า เส้นคลิปนี้ครัววิไลผัดมาม่าจ้าเตรียมเครื่องของเฮาให้พร้อมเนาะ รสชาติที่ชอบจ้ามื้อนี้ออกหวานจักหน่อยวิไลเติมน้ำตาล มาม่าเป็นอีหยังที่ คลิปนี้ครัววิไลผัดมาม่าจ้าเตรียมเครื่องของเฮาให้พร้อมเนาะ รสชาติที่ชอบจ้ามื้อนี้ออกหวานจักหน่อยวิไลเติมน้ำตาล มาม่าเป็นอีหยังที่ของเฮานุ่มๆจ้า ผัดมาม่าแบบครัววิไลค่ะวิไลจะชอบลวกเส้นก่อนนะจ้าและเอามาผัด เครื่องของเฮาจ้า ชอบไข่แบบนี้จ้า ไป ใส่มะเขือเทศจ้าเติมพริกไทยจักหน่อยเดี๋ยวนะพริกไทยกลมกล่อมแล้วเนาะเพื่อนๆถ้าเติมนิดหน่อยก็อร่อยเลยจ้าชอบใส่พริก ตักผัดมาม่าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีแพลตฟอร์ม Facebook คลิปนี้ข่าวครัวผัดมาม่ากับวิไล ผัดใส่หมูใส่มอคโคลีมะเขือเทศจ้าข่าวครัวกับวิไลไปผัดแบบครัววิไลแบบง่ายๆจ้า ผัดใส่ไข่ใส่ผักใส่หมู ผักลงไปเลยผักของเฮามีบรอกโคลีจ้าผักกาดขาวจ้า จะปรุง เติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ้า ผัดมาม่าแบบครัววิไลจ้า จะปรุง เติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ้า ผัดมาม่าแบบครัววิไลจ้า คลุกข้าวเส้นจ้าเพราะว่าเส้นของเฮาลวกมาแล้วเนาะสุกแล้วจ้า มึงไข่กลมกล่อมแล้วเนาะเพื่อนๆ ถ้าเติมนิดหน่อยก็อร่อยเลยจ้า ชอบใส่พริก พอใส่เสร็จแล้วเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนเด้อ เพราะว่าไฟอ่อนน่ะ จะทำคลุกเคล้าเส้นเลยนะจ๊ะ เส้นคลิปนี้ครัววิไลผัดมาม่าจ้า เตรียมเครื่องของเฮาให้พร้อมเนาะ รสชาติที่ชอบจ้า มื้อนี้ออกหวานจักหน่อย วิไลเติมน้ำตาล มาม่าเป็นอีหยังที่ของเฮานุ่มๆ จ้า ผัดมาม่าแบบครัววิไลค่ะ วิไลจะชอบลวกเส้นก่อนนะจ๊ะ แล้วเอามาผัด ผัดเครื่องของเฮา คลิปนี้ครัววิไลผัดมาม่าจ้า เตรียมเครื่องของเฮาให้พร้อมเนาะ รสชาติที่ชอบจ้า มื้อนี้ออกหวานจักหน่อย วิไลเติมน้ำตาล มาม่าเป็นอีหยังที่ หมูนะจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกก่อน หมูสุกแล้วใส่ จะปรุง เติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ้า ผัดมาม่าแบบครัววิไลจ้า ของเฮานุ่มๆ จ้า ผัดมาม่าแบบครัววิไลค่ะ วิไลจะชอบลวกเส้นก่อนนะจ๊ะ แล้วเอามาผัด ผัดเครื่องของเฮา ผักลงไปเลย ผักของเฮามีบรอกโคลีจ้า ผักกาดขาวจ้า มะเขือเทศจ้า เข้าครัวกับวิไลไปผัด แบบครัววิไลแบบง่ายๆ จ้า ผัดใส่ไข่ ใส่ผัก ใส่หมู อยู่ไหนนะ หาพริกไทยก่อนจ้า ตักผัดมาม่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีแพลตฟอร์มเฟซบุ๊ก คลิปนี้เข้าครัวผัดมาม่ากับวิไล ผัดใส่หมู ใส่บรอกโคลี จะปรุง เติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ๊ะ ผัดมาม่าแบบครัววิไลจ้า เอาให้สุก ชอบใส่หมูก็ผัดหมู ชอบใส่กุ้งก็ผัดกุ้งจ้า ใส่ไข่ไปด้วยฟองหนึ่ง หมูนะจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกก่อน หมูสุกแล้วใส่ จะปรุง เติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ๊ะ ผัดมาม่าแบบครัววิไลจ้า จัดจานสวยๆ ถ่ายคลิปครีเอเตอร์ จัดจานสวยๆ ถ่ายคลิปครีเอเตอร์ ไทย พร้อมกินแล้วจ้า จะใส่เส้นเลยนะจ้า ผัดมาม่าของเฮา เตรียมไว้แล้วจ้า คลุกเคล้าเส้นของเฮาเลยจ้า คลุกเคล้าเส้นจ้า เพราะว่าเส้นของเฮาลวกมาแล้วเนาะ สุกแล้วจ้า เบิ่งไข่ หมูนะจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกก่อน หมูสุกแล้วใส่ พอใส่เส้นแล้วเพื่อนๆ ใช้ไฟอ่อนเด้อ เพราะว่าไฟอ่อนน่ะ จะทำ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่ชมคลิปวิไล คลิปผัดมาม่านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จะปรุง เติมน้ำตาลจักหน่อยนะจ๊ะ ผัดมาม่าแบบครัววิไลจ้า อยู่ไหนนะ หาพริกไทยก่อนจ้า ให้เส้นของเฮาบ่ติดกระทะ ถ้าเฮาผัดไฟแฮงอ่ะ เส้นจะติดกระทะจ้า หมูสุกผักสุกเลยจ้า รอไข่นะจ๊ะ ให้เส้นของเฮาบ่ติดกระทะ ถ้าเฮาผัดไฟแฮงอ่ะ เส้นจะติดกระทะจ้า หมูสุกผักสุกเลยจ้า รอไข่นะจ๊ะ กลมกล่อมแล้วเนาะเพื่อนๆ ถ้าเติมนิดหน่อยก็อร่อยเลยจ้า ชอบใส่พริกผักลงไปเลย ผักของเฮานี่ บรอกโคลีจ้า ผักกาดขาวจ้า จัดจานสวยๆ ถ่ายคลิปครีเอเตอร์ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่ชมคลิปวิไล คลิปผัดมาม่านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ใส่ไข่ของเฮาลงไปเลย หมูนะจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกก่อน หมูสุกแล้วใส่ คลิปนี้ครัววิไลผัดมาม่าจ้า เตรียมเครื่องของเฮาให้พร้อมเนาะ รสชาติที่ชอบจ้า มื้อนี้ออกหวานจักหน่อย วิไลเติมน้ำตาล มาม่าเป็นอีหยังที่ หมูนะจ้า ใส่หมูลงไปเลยจ้า ผัดหมูให้สุกก่อน หมูสุกแล้วใส่ข้าวให้สุก ชอบใส่หมูก็ผัดหมู ชอบใส่กุ้งก็ผัดกุ้งจ้า ใส่ไข่ไปด้วยฟองหนึ่ง ไปจ้า ชอบไข่แบบนี้จ้า ไป ใส่มะเขือเทศจ้า เติมพริกไทยจักหน่อย เดี๋ยวนะ พริกไทย จัดจานสวยๆ ถ่ายคลิปครีเอเตอร์ ผักลงไปเลย ผักของเฮานี่ บรอกโคลีจ้า ผักกาดขาวจ้า ใส่ไข่ของเฮาลงไปเลย ตักผัดมาม่า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีแพลตฟอร์มเฟซบุ๊ก คลิปนี้เข้าครัวผัดมาม่ากับวิไล ผัดใส่หมู ใส่บรอกโคลี